สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ห่างหายจากทำคลิปอาหารมานานนะคะ วันนี้วันว่างวันหยุดเราก็เลยพาท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาทำหอยทอดทานง่ายๆกันค่ะ หอยทอดต้นทุนต่ำนะคะ เก็บหอยจากทะเล เอาผักเหลือๆในตู้นะคะ มาทำหอยทอดค่ะ เดี๋ยวเราเขียนสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ หอยทอดนี้สำหรับทานสองท่านนะคะ สูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรเล็กๆค่ะ เรามาผสมแป้งกับน้ำกับน้ำปูนกันเลยนะคะ เพื่อให้แป้งกรอบเรามีสูตรพิเศษคือใส่น้ำปูนด้วยนะคะ น้ำปูนใสค่ะ เราใช้กลิ่นกระเทียมจากขวดนะคะ ผสมแป้งทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาค่อยๆผสมน้ำทีละหน่อยนะคะ ใส่น้ำปูนลงไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้น้ำแทนได้เลยนะคะ เพิ่มน้ำตามจำนวนนะ ก็มาเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆกันนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ ทำกินง่ายๆที่บ้านค่ะ หอยทอดนะคะ จะให้แป้งกรอบเราต้องทอดแป้งน้อยนะคะ ไม่ใช้แป้งหนานะคะ ถ้าอยากให้กรอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบกรอบเราก็ใช้ใส่แป้งหนานิดนึงนะคะ ใส่แป้งลงไปทอดกับน้ำมัน พอใกล้แป้งจะสุกนะ เราก็ใส่หอยลงไปค่ะ พอใส่เวลาพอสมควรแล้วนะคะ แป้งใกล้ๆกรอบแล้วนะคะ ใกล้ๆสุกแล้วเราก็เอาไข่ลง คนไข่ให้ทั่วแป้งนะคะ ต่อมากลับด้านค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบนะคะ ถ้าใช้อยากได้แป้งกรอบ ทอดแป้งน้อยก่อน อย่าใส่แป้งหนานะคะ ถ้าอยากได้แป้งหนานุ่ม กรอบนิดหน่อยก็ใส่แป้งหนานะคะ สำหรับเราชอบแป้ง นุ่มด้วยกรอบด้วยนะคะ กลับไปกลับมาค่ะ เพื่อให้เนื้อแป้งเหลืองนะคะ เมื่อได้แป้งเหลืองตามความชอบใจแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ผัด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  ถั่วงอกไม่ต้องสุกมากนะคะ กลบไปกลบมาค่ะ สุดท้ายก็โรยสิ่งนี้ลงไปนะคะ หอมผักชีเพื่อให้หอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหอยทอดง่ายๆ สูตรของเรานะคะ สูตรเล็ก สำหรับสองท่าน ทานง่ายๆที่บ้านนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยนะคะ เพื่อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Forsvaret har jo noe der, ja. Og så.